นี่เนาะน้อง ชีวิตการเลี้ยงงัวบ่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะนุ่นกะสิพาพี่น้องเนาะไปเลี้ยงงัวเนาะ ก็รถไปเบิ่งหั่นแหละ เพราะว่าก็หลายมื้อแล้วที่เฮาบ่ได้ไปเนาะ ก็มีแต่ว่าอีพ่ออีแม่ไป บัดนี้เฮาก็บ่ได้ไปเฝ้าสวนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเฮือนเนาะ มากินข้าวกินน้ำอยู่เฮือน อีแม่ก็เลยบอกว่าให้ไปเบิ่งงัว ไปเบิ่งงัวโลด อันตัดหญ้าตัดหยังเนาะ ก็ไปเลี้ยงหั่นแหละ เพราะว่าสิไปก็ไปหมดมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเฟียนของนุ่นเนาะ แล้วก็เฮาสิลองไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าอันอยู่สวนของเฮาหั่นน่ะ มันแห้งแล้งช่วงนี้แบบว่าอากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนแล้วบัดนี้มันก็เฮ็ดให้หญ้าอิหยังแห้งเนาะ แห้งเหี่ยว แล้วก็เป็นช่วงลดูใบไม้หล่นเนาะ ใบไม้หล่น ใบไม้ป่งอยู่นี่แหละ นี่ แบบนี้เลยพี่น้อง ก็เฮ็ดให้อากาศร้อนหลายเนาะ แล้วก็นุ่นก็ว่าสิพาพี่น้องหั่นลองไปเบิ่งเบิ่ง เพราะว่าหลายมื้อแล้วเฮาบ่ได้ไปเนาะ แล้วเฮาก็สิพากันไปตัดหญ้าอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าหญ้าที่แบบว่าหญ้าแห้งเขากินมันกินได้ แต่ว่ามันก็แห้งเนาะ อีดูงัวควายเฮาเนาะ ก็เลยว่าสิพากันไปตัดหญ้าโลดเบิ่งอันนาเด้ อีพ่อก็ไปเฮ็ดนาใหม่เนาะ ไปขุดนาเนาะ บ่ได้อันจ้างรถอิหยังนะ มันมารถมาบ่ฮอดอยู่นาเฮาหั้นนะ ก็เลยแบบได้เอาเหื่อแฮงเฮานี่แหละไปขุดเนาะ แต่ว่าได้ยินแต่อีพ่อว่าจะไปขุดบ่อนใหม่หั้นได้ไฮ่หนึ่งสองไฮ่ เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นขุดบ่อนใดแท้ แล้วก็เฮาโลดไปเบิ่งงัวของเฮาเนาะ แล้วก็ตัดหญ้าเบิดมื้อ มื้อนี้เฮาสิมาอยู่สวนอยู่นาพี้แหละพี่น้อง หลายมื้อแล้วเนาะ บ่ได้พาพี่น้องมา ไปเบิ่งธรรมชาติเนาะพี่น้อง นี่ ธรรมชาติอยู่บ้านเฮาเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบนั้นหน้าแล้ง แต่ว่ามันก็ยังเขียวแบบนี้เนาะพี่น้อง คันว่ายามแบบว่าฤดูฝนนี่ โอ้ บ่ให้ว่าเนาะ เขียวขจีเนาะ ตามอันนี้นะ ขนาดหน้าแล้งได้นี่ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาดิ หน้าแล้งยังเขียวแบบนี้ แต่ว่าบ่อนเฮาอันปล่อยงัวหั่นแม่นงัวควายอะนะ กินแบบบ่มีพักเลย กินหมดมื้อหมดเว็นก็บ่จักว่ากิน กินหญ้ากินแท้กินว่านะ ปลูกเป็นสองสามบ่อนเนาะ สวนนี่บ่พอ งัวก็บ่หลาย แต่ว่าเฮาปล่อยไปปล่อยมาน่ะ มันก็บ่จักกินแนวใดให้มันหมดหลายขนาดนั้นเนาะ นี่ มากันเลยพี่น้อง ทางอันนี้ก็จะมีแต่รถไถนาเนาะที่มาฮอด ส่วนหลายเขาเจ้าก็บ่ค่อยขี่รถมา ย่างมาเอา ใกล้ๆสิฮอดห้วยแล้ว ได้ยินเสียงน้ำซุ่มเย็นเนาะ มากันเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน อะ <laughs> โอ้โห นี่น้ำนะ นี่อันโตที่เฮาไปเฮ็ดวีงนะพี่น้อง ตัวเฮาไปเฮ็ดอันบอน อันอ้อมวีงนะตัวนี้เขาตากแห้งเนาะเขาไปเฮ็ดแต่มันเป็นน้ำ นี่ จะพาพี่น้องมาชมน้ำตก ก่อนไป ฮอดนาเนาะ นี่ เฮามีน้ำตกแต่ว่าน้ำค่อนข้างแห้งหลายนะพี่น้องนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งใกล้ๆเนาะ เย็นดีครับ โอ้มีปลาลอยไปลอยมาดิ โอ้ตัวใหญ่เลย นี่เนาะพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำตกตาดอยู่บ้านเฮาเนาะ ก่อนที่เฮาจะไปฮอดนาเฮาจะมีฝ่ายเนาะของอันคนอยู่ในหมู่บ้านนู่นแหละเพราะว่าผู้ใดที่เฮ็ดนาอยู่ลุ่มพุ่นน่ะเขาเจ้าจะมาก่อฝ่ายอยู่เทิงนี่อันนี้เป็นความสามัคคีของคนอยู่ในหมู่บ้านที่ซอยกันเฮ็ดฝ่ายอันนี้ก็ โอ้ยโดนแล้วตั้งแต่สมัยนุ่นยังน้อยพุ่นแหละเพิ่นเฮ็ดฝ่ายนี่ก็กุ้มโดนเติบเนาะพี่น้องมีป่าบักหลายเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างขึ้นเมื่อทางเทิงพุ่นแหละทางที่จริงมันทางมันอยู่เทิงพุ่นแต่ว่าอยู่วันนี้เขาเจ้าก็ย่างคือกันแต่ว่าบ่ย่างหลายหั้นนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมาตั้งแต่เฮือนพุ่นเนาะมาแล้วก็มาฮอดจุดนี้เขาจะมานั่งพักผ่อนเนาะมันไกลไกลกว่านี้ย่างมาฮอดนานู่นนี่ประมาณชั่วโมงคนไวชั่วโมงคนย่างซ่าชั่วโมงครึ่งเนาะย่างมาฮอดนี่ได้นี่ ย่างมาต่อเลย นี่บนห้องอันเมืองนี่มันน้อยๆแล้วนี่สุดๆ มากันเลยพี่น้องที่จริงบ่อนั่นข้ามนาเฮามันอยู่เทิงนี่ไปนี่เนาะ พาพี่น้องมาย่างมาเลาะ แต่ว่าทางนี้ก็งามบ่แพ้อยู่ลุ่มเนาะ นี่ก็งามคือกันเอ๊ะ เป็นน้ำห้วยที่แบบว่า มี หมากหินโคตรหลายเลย นี่เป็นน้ำห้วยที่แบบ หมากหินนี่บ่ให้ว่าเนาะพี่น้องเด้ โอ้ สุดๆเลย เนาะ มาเลาะพาพี่น้องเบิ่งป่า เลาะพาพี่น้องเบิ่งปลา อยากมาหาปลาเนาะ เพราะว่าหลายคนว่า เป็นหยังคือต้องไปหาปลาน้ำห้วยมีหนอง โอ้ย ปลาน้ำห้วยมันแซ่บกว่าปลาหนองเด้อ ปลาหนองนี่แม่นอยู่ มันอยู่หนอง แต่ว่าเฮาไปซอกแล้วมันจ่อย มันบ่คือปลาห้วยอะนะ มันอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับหมากหินแบบใหญ่ๆ แบบงูนจังนี่ คนเฮาไปจวบปลาพันโตหนึ่งออกมาปิ้งกินกับข้าวใบแจ่วสิความแซ่บเนาะ คนที่มีนากายของอันจุนุ่นก็ยังมีเนาะ เขาเจ้าจะไปทางนั้น เลยตึบกว่าของจุนุ่นเนาะ อันนี้เป็นนาเฮา เฮามาทางนี้ นี่ มาถึงแล้วจ้ะ อู้ พี่น้อง บรรยากาศไกลๆ ชมกันเลย ดอกไม้ช่วงนี้บักงามขาวอยู่ทั่วภูน่ะ แต่ว่าค่อนข้างแห้งแล้งเนาะ นี่ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอยู่นาของเฮาแล้ว เบิ่งดูทุ่งนาแห้งแล้งขนาดเลย บ่มีหยังมีเอ้ย มีหยังเนาะ เฮาปล่อยงัวก็งัวก็บ่มีหยังกินเนาะพี่น้อง มา นุ่นสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนาอีพ่อเปิดใหม่เด้ อยู่เทิงหั่น เห็นใหม่ๆเลย เพิ่นอันขุดเองเนาะ นี่แถวนี้ขุดก็ยังได้ในนานี่ นี่ โห จกบ่แม่นง่ายเนาะ โอ้ นี่ พี่น้อง ขุดเองเลยเด้นี่ อีพ่อมาขุดอาทิตย์หนึ่ง นานี่นะ ก่อนอีแล้วไฮ่หนึ่งนี่นะ ว่าเพิ่นว่าอัน มื้อวานซืนว่าเพิ่นอันเจมาเปิดนา เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเปิดนา แต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นเปิดแล้วแล้ว อยากให้เฮามาเบิ่งหั้นนะพี่น้อง มึงดูเพิ่นถิ่มล้ออยู่นี่ <laughs> สิบ่มีโจรเนาะ โอ้ แล้วไฮ่หนึ่งเนาะ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นมาเปิดนาใหม่แล้วเด้อ แต่ว่าไฮ่เดียวนี่ก็น่าจะได้อยู่ เป่าหนึ่งได้อยู่ติเนาะ สุพอแล้วเพิ่นจึงมาขี้โม้ให้เฮาหน่อยหนึ่ง โอ้ นี่ นี่บักงาม แมงกะเบื้อ นี่พี่น้อง ตอนนี้นุ่นก็มาฮอดเถียงนา เอาถุงเอาหยังไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เอาเกลือกับผ้าเนาะ จะเอาเกลือไปให้อันงัว แล้วก็เฮาก็จะโลดอันไปซอกอันแนวที่แบบว่าตัดหญ้าตัดหยังหั้นแหละ เอามาวางไว้ให้มันเนาะ เพราะว่าก็มาฮอดเฮาก็ต้องเฮ็ดอันนี้ก่อน แล้วก็จึงไปแนวอื่น แล้วก็ตอนแลงมาก็มาตัดอีกรอบหนึ่งเนาะ จึงได้กลับเฮือนเนาะพี่น้อง ไป งัวก็อยู่ทางหน้าเฮาแหละ ออกหัวบ่จักเนาะ นี่เนาะพี่น้อง งัวของเฮาก็อยู่ข้างหน้านี่ นี่ตัวน้อยๆ น่ารักมากอ่ะ เกิดใหม่สองตัวเนี่ย เกิดโดนแล้ว ได้ประมาณ 3 เดือนแล้วแหละ นี่ เกือ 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 เอา เกือ ฮะ ฮะ เกือ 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 อย่ากลัวฉันเลย ฉันไม่ทำอะไรแกหรอก บ่กินแหละ เกือ เกือ ตัวใหญ่กว่าหมู่ เมื่อกี้เอาใส่อยู่ถุงมือแล้วมันบ่กินเว้ย เอามา เบิ่งดู กินบ่กินรอบนี้ เป็นเพราะฉันเอง โอ้ยเนาะ เป็นย้อนถุงมือแท้ๆ นี่ บ่ฮู้เด้ เกือ เกือ อ้าว เป็นหยัง เอ้า มันต้องบ่กินเด้นี่ โอ้ แพงเด้อ แพงเด้อ เกือ นี่ตัวน้อยๆ น่าฮักสุด สองตัว เกือ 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 เด้ อยู่ในฮั้วแด่ อยู่นอกฮั้วแด่ ไอ้บ่จักออกบ่ เกือ อ้าว เมินเฮาเว้ย จื่อเจ้าของมันบ่ได้บ่ เจ้าของ บ่แม่นเจ้าของ <laughs> ตัวเองเป็นคนเลี้ยงซะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องไปตัดหญ้า ไปซอกตัดหญ้าเอามาให้งัวควายกินเนาะ บางเทื่อมันอาจจะบ่อยากกินอันเกือนี่เนาะ ไป เอาตัวนึงฮอดพุ้น เอ้ย ตัวบักใหญ่ นี่พี่น้อง วินว่าสิตัดหญ้าทางฝั่งเฮามันบ่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เฮามาตัดอยู่อันสวนของพี่น้องอยู่แคมติดของเฮาเนาะ นี่แบบเป็นสวนอันข้าวโพดของเขา แต่ว่าเขายังบ่มาถางเทื่อ นี่สิมาตัดหญ้าแบบนี้เนาะ อันนี้มันกกอันเขาเจ้าเคี้ยวหมากหั้นนะ นี่ อันนี้แหละพี่น้อง มันกินเนาะ งัวกินได้ อันอ่อนๆ แบบนี้มันกิน เขาจะตัดหลายๆ แล้วก็ไปให้เด้ พุ้น แต่ว่าอยากค่อนข้างคายนิดนึง โอ้ แบบนี้เลยเนาะ อาจจะลองเอามาให้เบิ่ง เพราะว่าอัน คนที่บอกว่ากินหั้นนะมันอีแม่ นุ่นก็บ่ฮู้คือกันว่างัวกินอันกกอันใบเคี้ยวหมากนี่นะ ใบอันนี้นะ ใส่เคี้ยวหมากนี่เนาะ เฮาก็ลองมาตัดเบิ่ง หลายอยู่เนาะ อันนี้เป็นไฮ่สาลีเขาเจ้า เขาอันยังบ่มาถางเทื่อ เฮาก็มาตัดแนวนี้เขาก็แฮงดีใจเนาะ เฮาสิลองเอาไปให้เบิ่งเนาะว่าสิกินบ่กินเนาะพี่น้อง เพราะว่านุ่นก็บ่เคยมาตัดกกอันนี้จักเทื่อว่าจะเอามาให้หั้นนะ เพราะว่าแต่ละเทื่อเฮาไปตัดเนี่ย เฮาไปตัดหญ้าจะอัน เป็นกกดอกแคม กกอัน กกเหลากกหยังหั้นนะ นี่เนาะพี่น้อง ปกติเฮาตัดกกแบบนี้ กกอันดอกเลานี่เนาะ แต่ว่ามันบ่มีหลาย ก็เลยได้ไปตัดกกอันเขี้ยวหมากอิหยังจั่งนั้น ยามนี้เนาะ ครอบครัวผู้ใดมีงัวหลาย ยุ่งสุด ได้มาตัดหญ้าเนาะ งัวฮ้องหาแล้ว เห็นเฮามาตัดหญ้า แต่แก่นิดนึง โอ้ บ่แน่ใจว่าจะกินได้บ่นี่ ลองเอาไปให้เนาะ ก็อยู่ใกล้ๆ นี่ อยู่ติดกันนี่ซื่อๆ เนาะ เดี๋ยวจะจับทางอันนี้ได้ แล้วก็อันนั้นได้ ผ้าเฮาจะปะไว้นี่ก่อน เพราะว่าเฮาจะตัดให้มันหลายๆ เอามาให้บัดเดียว นี่ แบบนี้กันเลย นี่เนาะ น้อง ชีวิตการเลี้ยงงัวบ่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนาะ มาเบิ่งนำกันว่างัวก็สิกินอยู่บ่ อีแม่บอกว่างัวกินเนาะ นี่ โอ้โห เอาเขาแล่นซะเลย แล่นเลย ไปก็แล่น ใจเย็นๆ โอ๊ย โอ๊ย เข้าไปพุ้น ไปพุ้น พุ้น มาพี้ มาพี้ เอา โอ้ หางตบหน้า โอ้โห หางงัวใหญ่ตบหน้าบ่แฮงเว้ย อุ้ย เอา ปล่อย ปล่อย เอา เชิญค่ะ เชิญรับประทานเลยค่ะ เอา โอ้ มันกินแถวเนาะ ปล่อยก่อน <laughs> โอ้ นี่ ตรงนี้ก็อยากกินนี่พี่น้อง อ้าว บ่ปล่อยเลยดู ปล่อยเขาเด้ ไป เด้ กินดีเว้ย เด้ อ๋อ หางวัวตบหน้าพี่น้อง เพราะว่าดึงหญ้า ดึงหญ้ามา มันก็ดึงเฮาแล้วบัดนี้ เปี้ยบัดนึง หนักเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ โอ้ แสดงว่ามันกิน โอ้ย ได้ตัดง่ายเด้เนาะ คันว่ากินกกอันนี้นะ กก บ่ได้ยาก เพราะว่าหญ้านี่ยังยากอยู่ เฮาตัดเนี่ย เพราะว่ามันแก่แล้ว ยามมันสิบ่กิน เดี๋ยวตอนนี้นุ่นก็ยังสิไปตัดหญ้าให้มันหลายๆ เอามาให้งัวอยู่เทิงเด้เนาะ แล้วก็อยู่ลุ่มแดนี่ มันมีทั้งหมดก็มี 10 โต 11 ทั้งอันโตควายเนาะ ว่าควายนี่บ่กิน กกแนวนี้นะ บ่กิน กินหญ้าเนาะ นี่ ควายมายืนเบิ่งได้ พุ้น นี่ พี่น้องเข้าไปบ่ได้เลย มันเอาฮังฟาดเตะเฮาเลยนะ ผู้อันที่ไปตัดหญ้าก็เลยได้อยู่นอกอันนี่ นอกฮั้วนี่เนาะ ถ้ามันกินหมดก่อนแล้วก็จึงสิเข้าไป เป็นเวรอีกเนาะ มาเก็บหญ้าให้แล้วบ่ให้เข้าเลย ให้ยืนนอกถ้า เพราะว่าฮั้วบ่อนนี้เฮาแปงบ่ค่อยดีปานใด ย่านงัวสิออกไปเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนสวยเนาะ จักฮอดจักโมงก็บ่ฮู้ เพราะว่าเมาตัดหญ้าให้งัวกินเนาะ ตัดไปตัดไปแล้วก็ไปโยนอยู่ในหั้นน่ะ โอ้ย เมื่อยเนาะ มานั่งพักผ่อนหน่อยนึงกะ ตอนนี้อยากกินข้าวแล้วก็เลยว่าสิพากันมาเลาะซอกเบิ่งหมากกล้วย มีบ่หมากกล้วยสุกอยู่นี่เนาะ เพราะว่าก็เห็นต้นมันหลายอยู่ แต่ว่ามันเริ่มตายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ว่ามีหมากกล้วยแก่อยู่บ่แถวอันสวนเฮานี่ นี่ แห้งแล้งถึงขั้นนี้เลยหรือ หญ้าแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดก็บักแฮงๆ กล้วยนี่มีหลาย แต่ว่ามันกล้วยหากนั่น กล้วยยังอ่อนอยู่เนาะ แต่ว่าไปเบิ่งอยู่ลุ่มพุ้น โอ้ ตอนแบกกล้วย ขนกล้วยมาปลูกนี่ก็ความยุ่งยาก ปลูกหน่อยเดียวตายเนาะ มันเป็นดินทราย นี่ <laughs> กล้วยน้ำ มีหลายอยู่พุ้น โอ้ พี่น้อง นี่ โอ้ นี่นะ ฉันจะทำเป็นพระเอกก่อนนะ โอ้โห นี่ สุกสองหน่วย กล้วยส้มเนาะ เดี๋ยวจะตัดโคนกล้วยก่อน เฮาจะตัดแบบง่ายๆกันเลยเนาะ โอ้โห โอ้ แขนเกือบหลุดมา ใหญ่เกินไปบ่ อู้ เบื้องสุกเบื้องใดแล้วนี่ ขุดขึ้นมา โอ้ย ผ่าก่อน นี่ ได้แล้วเนาะ เฮาจะเอาเมือเทิงพุ้นแหละ อุ้ย ฮ่อ น้ำหนักเนาะ ไผว่า นี่หน่วยสุก ประมาณนี้ บ่สุกดีปานใด โอ้ ความหนักบ่ให้ว่าพี่น้อง นี่หน่วยสุกนี่แหละ ได้สองหน่วย เดี๋ยวสิเอาเมือกินกับข้าวอยู่เทิงเนาะ โอ้ เนาะ หนักอยู่เด้อ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้คือเฮาไปตัดกล้วยอยู่ลุ่มมา แล้วก็แบกมาเทิงนี่ แล้วก็นี่เฮาสิมากินข้าวสวยนำกัน นี่ข้าวสวยของเฮาบ่มีหยังเนาะ แต่เช้าอีแม่ปิ้งปลายังเหลือหน่อยหนึ่งกับไส้กรอก <laughs> ยังเหลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีกล้วยเนาะ นี่เฮาจะมากินข้าวกับกล้วยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ไม่มีอะไรจะกิน นี่มาฮั้วมาสวนก็แบบนี้แหละพี่น้อง กะบ่มีหยังกะซอกกินตามนี้แหละ เฮาห่อมาก็เพียงแต่ว่าเป็นอาหารแบบอยู่เฮือนน่าจะพอกินแล้ว เฮาจึงห่อมา คันว่าบ่พอกินเฮาก็บ่ห่อเลยเนาะ นี่ โอ้ กินกล้วยนะ ป้ากล้วยหน่วยบักงามเนาะ เพราะว่ามันอยู่แคมน้ำ ติดกับน้ำเนาะ แซ่บ กินกล้วยกับข้าว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน งัวมานำ แซ่บ แซ่บสุดพี่น้อง เพราะว่าเฮากินไปแล้วก็ชมบรรยากาศข้างหน้าของเฮาเนาะ ก็จะเป็นดอกไม้ เห็นพุ่มดอกไม้เนาะ สีแดง สีขาวเนาะ เขียวอยู่ในอันป่าไม้พุ้นเนาะ นี่ มื้อนี้กะนุ่นกะได้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวของเฮาเนาะ กะถือว่าครบเนาะ แล้วกะมากินข้าวอยู่เถียงนานี่แหละ มาเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้นุ่นกะสิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นกับตากล้องของเฮาก็จะขออนุญาตกินข้าวต่อกันเลยเนาะพี่น้อง